สวัสดีครับนักเรียนมังกี้คาร์นะครับคุณเลือกรถที่ชอบเรามอบรถที่ใช่ วันนี้มีรถดีๆรถสวยๆมานำเสนออีกแล้วนะครับก็คือเจ้า Mazda 2 ปี 2019 High Connect นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าเจ้า Mazda 2 คันนี้มีดีอะไรมาเลยครับ สังเกตกระจังหน้านะครับจะเป็น signature ของ Mazda นะครับ โค้งตัว U ของเจ้าขอบโครเมียม ไฟ นะครับจะเป็น LED Projector Daytime Running Light แล้วก็พร้อมด้วยไฟตัดหมอกขนาดเล็กอยู่ด้านล่างมาให้ครบคันเลยสำหรับเจ้า High Connect ตัวนี้ เป็นสีเทา Machine Grey นะครับสีเทา Machine Grey ถ้าใครเห็นตัวจริงแล้วบอกเลยว่า สวยงามอย่าบอกใครเลย เรามาดูรอบๆรถกันเลยดีกว่า มาเลยครับ ดูรอบๆรถเลยครับ มาเลย ยางนะครับยาง เจ้า Mazda 2 นะครับตัวนี้จะเป็นยางขอบ 15 185 55 นะครับยางปี 15เอ้ยไม่ให้ขอบ 15 นะครับเป็นยางปี ติดมาจากโรงงานเลยสภาพหยอกยางยังใหม่ๆคมๆอยู่เลยนะครับขอบลมดำมานะครับมาแนวสปอร์ตมาเลยแหละ Mazda 2 คันนี้ กระจกข้าง มีไฟเลี้ยว LED ติดมาด้วย นะครับ มาเลยตามมาเลย สีดีนะครับสีเดิม มีจุด เล็กๆน้อยๆนะครับร่องรอยการใช้งานนิดๆหน่อยๆเป็นธรรมชาติของรถมือสองนะครับ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูว่าตรงไหนบ้างแต่ตอนนี้ผมพยายามโฟกัสดูก่อนว่าเบื้องต้นมันก็ยังไม่มีอะไรเท่าไหร่ มาดูรอบนอกกันก่อนเรามาดูรอบๆกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเจาะเป็นจุดๆไปให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อน นะครับ รอบๆเลย รถคันนี้นะครับเป็นรถประมูลมานะครับลูกค้าโดนยึดนั่นแหละนะครับผ่อนไม่ไหว สำหรับสภาพคันนี้ จากวันที่เอามานะไม่ได้มีร่องรอยหรือความเสื่อมโทรมอะไรมากมายเลยแค่เอามาบิ้วทำสีกันชนหน้าชิ้นหนึ่งนะครับเจ้าคันนี้ ชิ้นเดียวนะตอนที่ทำตอนนี้ รอบๆมาเลยครับ อ่ะทีนี้เราดูรอบๆกันไปแล้วเนาะ เรามาดูโครงสร้างดีกว่า โครงสร้างหลักๆของเจ้าคันนี้ นะครับอ่ะมาดูเม็ดอาร์คกันก่อนเลย อึ๊บโอ้โหแน่นมากนี่เห็นไหมครับเม็ดเรียงสวย นะ โครงสร้างเดิมๆจากโรงงานเม็ดกลม เม็ดคมเม็ดกลม ซอกประตูนะครับดูได้เลยครับ เดิมหมด นี่ซอกประตูฝั่งนี้ด้วย นี่ นี่ครับซอกประตูฝั่งนี้ด้วย เพจนะครับเพจที่มาจากโรงงานก็ยังอยู่ครบไม่เคยงัดแงะแกะเกาใดๆทั้งสิ้น นะ ถือว่าสวยเลยทีเดียวสำหรับเจ้าคันนี้ อ่ะทีนี้มาดูประตูหลัง ประตูหลัง อ่ะโอเคนี่นะ เม็ดเรียงสวยนะครับ เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานเลย เรียงสวยเลย ซอกประตูอ่ะดูสิเป็นไงบ้าง สวยไหม เม็ดอาร์คเดิมซอกประตูเดิม ใช้ได้เลยแหละคันนี้ เนื้อตัวดีผิวดีนะครับ ตอนนี้เท่าที่พยายามจะหา จุดเล็กๆน้อยๆที่มันดูแล้วต้องทำอะไรเพิ่มไหมก็ยังไม่เจอนะตอนนี้ ลองให้คุณผู้ชมดูเลย นี่นะครับ ตะเข็บเดิมจากโรงงานต้องเป็นแบบนี้นะ รูกลมเห็นไหมครับขาเขอ ขอบบนนี่เห็นไหม นะครับดูเลยครับเห็นไหม ดูเลยไล่มาเลย นะ กลมเดิมจากโรงงานนะครับ เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวเราดู ภายในกันหน่อย ดูสิ นะครับ เห็นไหมครับ รอยอาร์คทุกอย่างคมกริบ ไม่มีตัดต่อมาแน่นอนครับคันนี้ สภาพแท้งหลัง ดูเลยครับ เหมือนเดิมจากโรงงานนะครับยางอะไหล่ยังไม่เคยลงพื้น ยางอะไหล่ใหม่กริบเลย ซอกเซิร์กทุกอย่างคันนี้ดีทีเดียว เซ็นเซอร์ รอบคัน 4 จุด นะครับสำหรับ เจ้าท้ายกันชนท้ายคันนี้มีเซ็นเซอร์ให้ 4 จุดเลย มาด้วยสเกิร์ตแต่งรอบคันนะ ซึ่งจากโรงงานจริงๆแล้วมันไม่มีตัวนี้ก็ สั่งติดเพิ่มเอา ทีนี้เรามาดู โครงสร้างอีกฝั่งหนึ่ง ปึ๊บ เป็นไงครับ เหมือนเดิมนะ เหมือนกันสี่ต้องเหมือนกันสี่ข้างนะไม่ใช่ข้างหนึ่งมีอีกข้างหนึ่งไม่มีไม่ได้เลยแบบนั้นไม่ถูกต้อง อ่ะให้ดูซอกประตูไปก่อน ไม่เคยมีถอดไม่เคยมีแกะใดๆทั้งสิ้นครับเจ้าคันนี้ อันนี้เป็นฝั่งคนขับแน่ไอ้ฝั่งคนนั่ง เหมือนเดิม รับประกันให้เลยชนหนักน้ำท่วมกอไม้ตัดต่อตัวถัง ถ้ามาแล้วมีอย่างที่ผมบอกสักรายการหนึ่งผมมีค่าเสียเวลาให้ด้วย เห็นไหมครับ โอเคเนาะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในกันว่าคันนี้ สดสวยแค่ไหนสำหรับเจ้าภายในคันนี้อ่ะเรามาดูกันเลยครับ สำหรับเจ้าภายในคันนี้นะผมบอกเลยเป็นรถ ที่ภายในสะอาดและกลิ่นดีมากๆสังเกตได้จากเบาะนะ เห็นไหมดูดิ ไม่มีล้ม ไม่มียับ สภาพไม่ต่างจาก โรงงานเท่าไหร่เลยให้คุณผู้ชมตัดสินเอาเองเลยว่าภายในคันนี้สวยสดแค่ไหน เห็นไหมครับพวงมาลัยไม่มีลอกเลย นะครับเลขไมล์ 57,000 โล เห็นไหมครับ พวงมาลัย Cruise Control Multi Function มาให้ครบครันเลย iStop นะครับ Airbag คู่หน้า มีครบเลย อ่ะทีนี้นะครับดูเบาะ ไม่มีร่องรอยของการฉีกขาดของเบาะเลยนะคันนี้ เหมือนเบาะฝั่งนี้ไม่ได้เคยผ่านการใช้งานมาเท่าไหร่เลยด้วย นะครับ แอร์ออโต้ นะครับ ปรับเป็น multi โอเคเลยแหละ USB มาพร้อม นะครับระบบ MZD ของ Mazda มี book service พร้อมนะครับ book service คันนี้มีครบมาเลยติดรถมาด้วยเลย นะครับนี่เห็นไหม book service ออกวันที่ 17 เดือน 1 ปี 62 ก็คือปี 19 เข้าศูนย์ตลอด ตรวจสอบได้เลยครับคันนี้สบายใจได้ นะอ่ะไปดูข้างหลังกันหน่อยสิ ว่าเป็นยังไง แผงประตูแผงอะไรสภาพสวยสดนะ เบาะหลัง โอ้โหผมบอกเลย แต่งตึงมาก ไม่เลอะไม่เปื้อนอะไรเลย ถือว่าอยู่ในสภาพ เกือบจะสมบูรณ์เลยแหละ นะลองดูจากภาพ ผมก็พูดจากเท่าที่ผมตาผมเห็นผมก็อธิบายให้ คุณเพื่อนๆดูว่าโอเคมันสภาพมัน สมบูรณ์นะ ถ้าอยากดูตัวจริง ก็มาได้เลย นะครับ เรามาดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องเป็นยังไง เจ้าคันนี้ อ๋อไหนๆก็นี่แล้ว ผมเห็นแล้ว จุดที่มีรอยนิดนึงก็คือพวกรอยสะเก็ดหิน นิดๆหน่อยๆ ไม่รู้ว่ากล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะ ผมว่าอันนี้มันไม่ใช่ประเด็นหลักในการใช้งานเท่าไหร่ ผมปล่อยผ่านนะ เพราะว่าสี Mazda เนี่ย เป็นสีพิเศษอยู่แล้ว ผมว่าถ้าเกิดทำมามันอาจจะไม่เหมือนเดิม 100% จากสีโรงงาน ผมก็ไม่แนะนำให้ทำนะ แต่ถ้าเกิดอยากให้ทำ ก็ทำให้ไม่มีปัญหา โครงสร้างนะครับ ไม่เคยถอดทุกอย่างเม็ดเดิม รอยอาร์คเดิมเห็นไหมครับ รอย Mazda ทุกอย่างเดิมหมด รอยอาร์ครอยจุดมาจากทุกอย่างจากโรงงานอยู่ครบเลย ไล่มาดูเลย ไล่มาดู เห็นไหม นี่ครับ ขอบสันทุกอย่างดูดีทีเดียว นะ เห็นไหมครับ ไล่ขึ้นไปเลยครับ เครื่องยนต์ 1,300 ซีซี 93 แรงม้า ผมบอกเลยนะว่าคันนี้ เจ้า Mazda 2 คันนี้เครื่องยนต์ Skyactiv อะ ประหยัดน้ำมันมาก โรงงานเคลมมาเลยนะว่า 20-25 กิโลลิตรเนี่ยทำได้สบายๆ รองรับน้ำมัน ตั้งแต่ E20 เลยนะครับ E20 ไล่ขึ้นไปได้หมดเลย E20 แก๊สโซฮอล์9195 ทุกอย่างได้หมด โอ้โห ประหยัดมากนะ ถ้าวิ่ง 20-25 กิโลลิตรเนี่ย ผมว่าเอาเรื่องนะ ประหยัดมากๆ แล้วก็แรงม้าถึง 93 แรงม้าเนี่ย ผมว่า โอ้โห แบบปูดปาดน่าดูนะครับ ป้ายแดง 620,000 นะครับ มังกี้คาร์นะครับ ขาย 419 419,000 บาท แต่เดือนนี้นะครับ เดือนนี้เรามีโปรวันแม่นะ ถ้าลูกค้ามาดูคลิปนี้แล้วแจ้งมาเลยว่ามาจากคลิปนี้ ผมให้ส่วนลดเลย 20,000 บาท เหลือ 399,000 นะ เอาไปเลยง่ายๆ แค่บอกว่าดูจากคลิป มาเลยครับ ผมลดให้เลย 20,000 เหลือ 399,000 บาทสำหรับเจ้า Mazda 2 1.3 High Connect ปี 2019 คันนี้ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีรถใหม่ๆเข้ามานำเสนอให้อีกเยอะแยะเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ Subscribe กดติดตามกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง Monkey Car นะครับ อย่าลืมเว็บไซต์ดีๆ เว็บไซต์ Car for Sure นะครับ เว็บนี้มีแต่รถดีๆ ให้คุณเลือกสรรรับประกันให้เลย ชนหนักน้ำท่วมก็ไม่ ถ้าตรวจสอบเจอ เรารับซื้อคืนเลยนะ ส่วนวันนี้สวัสดีครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.